สภาวะ ที่เราเรียนจนจบสูงสุดทางโลกเนี่ยมันแค่จริงสภาวะ แต่ตัวที่จะพิสูจน์ตัวนี้มันต้องจริงปรมัตถ์ วันนี้จริงอีกพันปีหมื่นปีแสนปีข้างหน้าก็ยังเป็นจริงมันต้องเป็นจริงตัวนั้นครับ เพราะฉะนั้นการบรรยายในวันนี้ผมคิดว่าน่าจะถึงแก่เวลาแล้ว ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้แล้วก็ขออภัยยกโทษให้ผู้บรรยายด้วยนะ ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยยกโทษให้ด้วยแต่ผู้บรรยายได้ชี้ทางพิสูจน์แล้วนะครับ ขอบคุณครับ
ก็หวังว่านะคะในการฟังบรรยายธรรมครั้งนี้นะคะจะเป็นแนวทางให้ทุกท่านได้เดินทางสู่ ความสงบอย่างแท้จริงได้นะคะและในช่วงนี้ค่ะขอความเมตตาท่านอาจารย์สนองนำเจริญสติสิบนาทีค่ะ
ทุกท่านนั่งหลับตาถ้าสบายสบายนะนั่งหลับตา เราก็ใช้อิริยาบถที่เป็นปัจจุบันขณะมาฝึกจิตให้มีสติเอาหลับตาแล้วก็ฟังไปเรื่อยๆ ท่านผู้ฟังเนี่ยก็ได้เวลามาเท่ากับผู้บรรยายคือวันละยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ ได้เวลามาเท่ากัน แต่ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ได้ต่างกัน ท่านผู้ใดเนี่ย ใช้เวลาปัจจุบันให้เป็นประโยชน์กับชีวิตของตัวเองเนี่ยนั่นละดี แต่ยังไม่ดีที่สุด ดีที่สุดก็คือมีสติกำกับ คือเวลาแห่งสตินั่นสุดยอด ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาฝึกให้ตัวสุดยอดกันก็หลับตาแล้วก็ฟังแล้วก็ หายใจเข้าเอาจิตจดจ่ออย่าใช้สมองคิดนะ เอาจิตจดจ่ออยู่กับลมที่หายใจเข้าพุทกำหนดว่าพุท ลมหายใจออกกำหนดว่าโธ พุท โธ การมีจิตจดจ่ออยู่กับอิริยาบถที่เป็นปัจจุบันขณะ เขาเรียกว่าสติ ทำไปด้วยตัวเองนะ สักห้านาที ถ้าจิตมันเคลื่อนออกไปจากลมหายใจเข้าหายใจออกก็รู้เนาะ รู้เนาะว่ามันออกไปนะ รู้เนาะรู้เนาะไปเรื่อยๆจนกว่า มันจะมีสติ ดึงมาอยู่กับ ลมหายใจเข้าลมหายใจออก นั่งสบายสบายไม่ต้องเกร็งไม่ต้องอะไรทั้งนั้นปล่อยอิริยาบถสบายสบาย จิตจดจ่ออยู่กับลมเข้าลมออก จิตแวบไปคิดเรื่องอื่นน่ะรู้เนาะรู้เนาะรู้เนาะจนมันไม่คิดแล้วก็ดึงกลับมาพุทโธพุทโธ อย่าเอาจิตไปไว้กับคนข้างๆเนาะเอามาถึงมาพุทโธ พุทโธพุทโธ ถ้าจิตไปอยู่กับคนข้างๆก็รู้เนาะรู้เนาะรู้เนาะ พอมันไม่คิดถึงคนข้างๆก็มาพุทโธ พุทโธ ยังคงหลับตาเนาะ ใครผู้ใดที่จิตจดจ่ออยู่กับลมเข้าลมออกได้มากที่สุด เวลาที่ผ่านไปนั้นเขาเรียกว่าเวลาแห่งสติ มีคุณค่าสูงสุดกับชีวิต ใครผู้ใดพัฒนาจิตให้มีสติได้ตั้งมั่นแล้วเนี่ย อารมณ์มันจะลดลงลดลงลดลงตามกำลังของสติที่เพิ่มขึ้น เวลาที่มีสติกำกับเป็นเวลาที่มีค่ากับชีวิตสูงสุด ต้องพัฒนาจนกระทั่ง สติมีกำลังกล้าแข็ง ระลึกได้ทันสิ่งกระทบที่เข้าทางหูตาจมูกลิ้นกายใจ ระลึกได้ทันแล้วจะ เห็นว่าสิ่งที่เข้ากระทบ เป็นไปตามกฎไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตาอนัตตาคือไม่มีตัวตน เสียงที่เข้าก็ดับ หูได้ได้ยินอะไรต่างๆก็ดับอารมณ์ก็ไม่เกิดต้องพัฒนาจิตจนกระทั่งอารมณ์ไม่เกิด จิตก็จะเข้าสู่ความเป็นอุเบกขา แล้วปัญญาเห็นแจ้งในแต่ละสิ่งกระทบก็จะเกิดขึ้น เอาลืมตาได้ ในเวลาสั้นๆที่เราฝึกนำฝึกให้ท่านมีสติกำกับอยู่กับอิริยาบถที่เป็นปัจจุบันขณะ เป็นเวลาที่มีค่าที่สุดของชีวิต ขอท่านได้นำแนวทางนี้ผู้หวังความเจริญนะ นำแนวทางนี้ไปประพฤติต่อ ที่บ้าน อยู่ที่ไหนที่ไหนก็ปฏิบัติธรรมได้ทั้งนั้น มีสติได้ทั้งนั้น ถ้าใครผู้ใดมีสติกำกับจิตอยู่ทุกขณะตื่น มันเป็นสุดยอดของคุณธรรม สติเป็นแม่ของคุณธรรมสิ่งดีงามทั้งหลายตามสติมาเพราะฉะนั้น สิ่งที่ให้ไปนั้นเป็นของวิเศษมากๆเลย แต่ชี้ทางท่านต้องทำเอาด้วยตัวเอง ขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์สนองวรอุไรนะคะในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญคุณพานุทัศน์ยอดแก้วและคุณเกษมศักดิ์ทรัพย์เจริญเป็นผู้แทนมอบของที่ระลึกแด่ท่านอาจารย์ค่ะ และสำหรับสองท่านนะคะที่กำลังเป็นตัวแทนพวกเรามอบของที่ระลึกให้กับท่านอาจารย์นะคะท่านเดินทางมาจากประเทศฝรั่งเศสนะคะเพื่อมาร่วมฟังธรรมกับพวกเราโดยเฉพาะเลยนะคะ และสำหรับยอดปัจจัยบูชาคุณท่านอาจารย์นะคะเป็นจำนวนทั้งหมด เก้าหมื่นเก้าพัน บาทขอให้ทุกท่านร่วมกันอนุโมทนาค่ะสาธุ ในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอเป็นผู้แทนกราบขอพรจากท่านอาจารย์สนองค่ะ
ด้วยด้วยขอโทษนะขอเวลานิดหนึ่ง ด้วยปัจจัยจำนวนนี้ทั้งหมด ขอมอบให้กับชมรมกัลยาณธรรมใช้เผยแผ่ธรรม ขอทุกท่านจงอนุโมทนาดังๆสามครั้ง
ขอให้ทุกท่านร่วมกันกราบแสดงความเคารพแด่ท่านอาจารย์สนองวรอุไรโดยกราบหนึ่งครั้งอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะกราบ